วันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง บ้านนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดงานประจำปีของประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลนากระแซง ภายใต้ชื่องาน บักอือใหญ่ ประจำปี 2567 โดยนายสมร อบมาพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานมีนายสะอาดวงรัก นายอำเภอเดชอุดมคนใหม่ ประธานในพิธี และสสตวงทิพย์จินตเวช ภายในงานในช่วงกลางวันมีการแสดงพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องในเขตตำบลนากระแซงและใกล้เคียง การแข่งขันข้าวโพด 10 ฝักน้ำหนักมาก การประกวดตกแต่งพานขันโตก และขบวนฟ้อนรำของชมรมรักสุขภาพตำบลนากระแซง การแสดงบนเวทีของนักเรียนโรงเรียนนากระแซง การประกวดตกแต่งซุ้ม การออกร้านจำหน่ายสินค้าพืชผลทางการเกษตร ในปีนี้ทางรุ่งสิริฟาร์มได้นำไข่เป็ดไข่เค็มมาแสดงในงาน เพื่อกระตุ้นการส่งเสริมอาชีพของเกษตรกรในท้องถิ่น ให้เกิดการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพของผลิตผล ให้มีคุณภาพตามความต้องการของท้องตลาด และสร้างความมั่นคงทางอาชีพให้กับประชาชน ส่งเสริมการรวมกลุ่มเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้เกิดความสามัคคี และความสมานฉันท์ภายในชุมชนในช่วงกลางคืนเป็นการประกวดนางนพมาศบักอือใหญ่ ปลัดวรวิทย์วงคำกล่าวว่าการจัดงานบักอือใหญ่ในปีนี้ไม่เหมือนทุกปี เพราะปีนี้ได้ปรับปรุงสถานที่จัดงานใหม่ให้สวยงามกว่าเดิม และได้มีที่นั่งให้พี่น้องประชาชนได้นั่งดูอย่างสบาย ไม่ร้อนแดด และยังได้ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานและนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งที่มาร่วมงาน และขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารทุกๆท่าน ขององค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง ที่ร่วมแรงร่วมใจเป็นอย่างดีจนงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
เราก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนนะครับ จากบริษัทต่างๆที่ได้เดินทางเข้ามา